เสียงดังขึ้นจากปกติเมื่อก่อนที่ซื้อรถมาใหม่ๆขับไปก็เสียงก็เงียบนะมันวันหนึ่งอยู่ๆทำไมเสียงมันเข้ามาในห้องโดยสารคุยกันไม่รู้เรื่องเลยบางทีที่นั่งคุยกันคุยไม่รู้เรื่องเลยเสียงล้อเสียงเครื่องเสียงอะไรต่ออะไรดังเข้ามาหมดเลยเวลาขับไปทางไกลๆเสียงลงเสียงลม สวัสดีครับอ้น CarX ครับผมวันนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากเลยแต่บางทีทุกท่านอาจจะมองข้ามไปในเรื่องของการขับขี่เนี่ยเราที่มันมีเสียงมันมีกลิ่นมาในรถเราทุกท่านเคยไหมเคยประสบปัญหาเรื่องนี้ไหมว่าเสียงดังขึ้นจากปกติเมื่อก่อนที่ซื้อรถมาใหม่ๆขับไปก็เสียงก็เงียบนะมันวันหนึ่งอยู่ๆทำไมเสียงมันเข้ามาในห้องโดยสารคุยกันไม่รู้เรื่องเลยบางทีที่นั่งคุยกันคุยไม่รู้เรื่องเลยเสียงล้อเสียงเครื่องเสียงอะไรต่ออะไรดังเข้ามาหมดเลยเวลาขับไปทางไกลๆเสียงลงเสียงลมแล้วที่สำคัญคือไปที่ไหนเจอแบบกลิ่นเกินอะไรแล้วมีกลิ่นเข้ามาในรถอีกผมแนะนำเรื่องนี้นะครับว่าลองตรวจสอบขอบยางประตูของท่านนะครับ ทั้ง4บานขอบยางประตูเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอายุการใช้งานนะครับผมขอบยางประตูของรถแต่ละรุ่นเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานออกมาประมาณสัก 3-4 ปีก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับ ดูสภาพอากาศเมืองไทยนะครับณปัจจุบันนี้เป็นยังไงฮะแน่นอนครับ ขอบยางเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเหนียวมีโอกาสที่มันจะเสื่อมคุณภาพเร็วกว่าปกติแน่นอนสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงมากในเมืองไทยนะครับทั้งร้อนทั้งชื้นแล้วก็มีความแห้งในบางช่วงเวลานะครับแน่นอนครับผมถึงบอกเน้นย้ำเสมอว่ารถของเราเนี่ยไม่ควรจอดตากแดดเลยมันจะส่งผลกระทบไปหลายๆเรื่องมากเลยนะครับเรื่องนี้คือผมเน้นย้ำว่าพอเราไปเช็คแล้วเนี่ยเอานิ้วกดดูครับกดดูตรงขอบยางดูถ้ามันมีความแข็งไม่มีความยืดหยุ่นขอบยางคุณเสียแล้วนะครับ ถ้ากดลงไปแล้วยุ่ยเปื่อยขอบยางคุณเสียแล้วถ้าตรวจสอบสภาพโดยรอบมีรอยฉีกขาด ขอบยางคุณเสียแล้วผมแนะนำนะครับว่าจริงๆแล้วขอบยางพวกนี้ง่ายมากครับที่ศูนย์บริการเนี่ยมีหมดหรือไม่ณปัจจุบันนี้นะก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปในออนไลน์มีครบเลยมีทั้งของแท้เลยแล้วก็ของลอกเลียนแบบแต่ก็ไม่แนะนำนะครับไม่ใช่ของลอกเลียนแบบแต่ถ้าสมมติว่าอยาก save เงินหน่อยก็อาจจะใช้เป็นของเสมือนที่มันใช้ทดแทนได้แต่มันไม่ได้มาตีตาแบรนด์มาปึ้ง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 เป็นแบรนด์ของเขานะครับสามารถใช้ทดแทนได้ไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ซื้อได้ทั่วๆไปเลยตามเว็บไซต์ตามออนไลน์ทุกอย่างนะครับตามช้อปปิ้งออนไลน์มีหมดเลยฝากดูไว้นิดนึงครับเพราะว่ามันมีผลกระทบกับการขับขี่ด้วยยิ่งถ้าลมเข้ารถกลิ่นเข้ารถมันจะส่งผลกระทบไปถึงเรื่องอื่นๆแล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดมาเรื่องต้นคือพอเช็คขอบยางประตูเรียบร้อยแล้วถ้ามันยังมีดังอยู่นะครับไปเช็คอีกเรื่องนึงคือเช็คยางรถยนต์ของคุณนะครับว่ายางรถยนต์4ล้อของคุณเป็นยังไงไอตัวยางรถยนต์เนี่ยก็มีผลกระทบมากนะครับทำให้เสียงเนี่ยดังไม่ดังเนี่ยอยากให้ทุกการขับขี่ มีรอยยิ้มครับ อ้นCarXครับผม